พร้อมไหมน้องตั้น
พร้อมครับผม
เรื่องของผิดซอยนะครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอดีเนี่ยผมมีโอกาสโทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ที่ทางภาคเหนือผมไม่บอกจังหวัดละกัน
อืม ครับ อืม
พอดีเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็คุยไปคุยมาเขาบอกเฮ้ยเนี่ยเคยฟัง
ครับ
The Shock บอกเฮ้ยช่วงนี้เข้า
อืม
The Shock บ่อยนะ
อืม
แล้วก็ถามเขาบอกเฮ้ยแล้วมีเรื่องเล่าไหมบอก
ครับ
มีไหมมันมันก็มีนะแต่ไม่ใช่เรื่องเราเล่าได้ไหม
อืม อืม
เพื่อนชื่อวัดมันบอกว่าเฮ้ย
ครับ
ได้เป็นเพื่อนเรื่องของน้องข้างบ้านเล่าให้ฟังบอกเฮ้ยเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะผมก็เริ่มเรื่องเลยละกันคือน้องข้างบ้านเนี่ยเขาข้างบ้านไอ้วัดเนี่ยมันอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือผมย้ำว่าจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือนะคุณผู้ฟังเขาเนี่ยอยู่ในเอ่อออกไปจากตัวเมืองหน่อยนึง
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
คือออกไปแถบชานเมืองปรากฏว่าเพื่อนของไอ้น้องคนเนี้ย
ครับ อืม
มันอยากจะไปเที่ยวบ้าน
ครับ
เพื่อนปรากฏว่าอยู่กรุงเทพ
อืม
ก็นัดกันสามคนพอดีผมต้องผมต้องจดชื่อไว้เพราะเดี๋ยวผมลืม
อืม
คือเพื่อนเนี่ยชื่อนัทชื่อชัยชื่ออ้น
ครับ อืม
ก็อ่ะโอเคจะไปหาเพื่อนคนนี้ภาคเหนือก็ขับรถกันออกไป
อืม
จากกรุงเทพ
ครับ
อารามก็ขับไปเรื่อยๆพี่ป๋องพอแก๊งเพื่อนไปกันสามคนเนี่ย
อื ม ๆ ครับ
ไปไหนพักไหนพักนั่น
อืม
พอไปถึงที่
ครับ
จังหวัดนี้ปุ๊บก่อนที่จะไปหาเพื่อนก็เลยจอดปั๊มตอนนั้นสักประมาณสามทุ่ม
อืม ครับ
ก็ดึกแล้วมันถือว่าดึกแล้วสำหรับต่างจังหวัดมันก็มืดแล้วถนนรถลาก็ไม่ค่อยมีมันก็เลยจอดจอดปั๊มโทรหาเพื่อน
อืม ครับ อืม
บอกว่าเฮ้ยบ้านยังอยู่ไหนนะเราไม่เคยไปเลย
อืม ครับ
บอกทางให้ละเอียดส่ง location ได้ไหม
อืม
มันก็บอกว่าโหส่ง location จากบ้านเรามันลำบากเหมือนสัญญาณมันไม่ค่อยดีส่งไปมันก็ไม่ผ่านส่งไปก็ไม่ผ่านงั้นเอางี้เองออกจากปั๊มมานะ
อืม ครับ อืม
ขับมาพอเลยแยก
ครับ
ซอยที่สาม
อืม
สังเกตดีๆนะซอยที่สามแล้วก็มันจะเป็นซอยที่นี่แหละเป็นซอยหมู่บ้านแบบมันก็จะมีรถวิ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เองขับก็ตามขับขับตามเข้ามา
อืม
ไอ้สามคนเนี้ยมันก็อ่ะโอเคก็แวะพักที่ปั๊มเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรเสร็จก็ขับรถออกมา
ครับ อืมๆ ครับ
มันก็จากที่คุยเนี่ยระยะทางจากปั๊มไปบ้านเพื่อนเนี่ยก็สักประมาณสักสามสิบโล
อืม ครับ
ด้วยความที่สามสิบโลเนี่ยเป็นกลางคืน
อืม
มันก็จะช้าหน่อยมันก็ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสี่สิบนาทีพี่ป๋อง
อืม ครับ
โดยที่ลำดับการนั่งเนี่ยชัยเนี่ยจะเป็นคนขับ
อืม
ส่วนพัดเนี่ยจะนั่งซ้าย
ครับ
อ้นเนี่ยจะนั่งหลัง
อืม
ซึ่งตลอดทางมันเนี่ยอ้นเนี่ยจะเป็นคนที่กลัวผีมาก
อืม
มันก็จะพูดตลอดเลยว่า
ครับ
เฮ้ยขับรถเนี่ยแบบขับดีๆนะ
อืม
คือเจออะไรแล้วอย่าทักมันมันน่ากลัวเราแบบกลัวเดี๋ยวมันมีอะไรตามมานู่นนี่นั่น
อืม ครับ อืม
ผมก็คุยคุยสักพักพอมาถึงแยกปุ๊บก็จอดที่แยกก็คุยคุยเสร็จบอกเฮ้ยเนี่ยถึงแยกแล้ว
ครับ อืม
จำไว้นะซอยที่สาม
ครับ
ก็ขับพ้นจากแยกไปปุ๊บมันก็สังเกตแล้วว่า
อืม ๆ
ถนนเส้นเนี้ยเริ่มที่จะไม่มีรถแล้ว
ครับ
ก็ขับขับมามันก็นับซอยที่หนึ่งเฮ้ยซอยนี้ไม่ใช่ซอยที่สอง
อืม อืม
ขับบอกเริ่มปุ๊บปุ๊บเฮ้ย
อืม
เฮ้ยซอยนี้เปล่าซอยนี้เปล่า
ครับ
เพราะมันมองเห็นซอย
อืม ๆ
ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบมันบอกเฮ้ยทางเข้าหมู่บ้านมันก็เป็นซอยถนนปูนนะ
อืม
มันก็เฮ้ยโอเคนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญมันมองเห็นไฟรถ
อืม
ที่อยู่ในซอยเหมือนกำลังวิ่งคือคือไม่ได้ขับตามรถมาแต่มองเห็นรถวิ่งอยู่ในซอยมันก็เลยบอกเฮ้ยซอยนี้แหละ
อืม ครับ เออ
ก็อ่ะชัยมันก็จัดการเลี้ยวซ้ายเข้าไปพี่ป๋องพอขับเข้าไปปุ๊บถนนเนี่ย
อืม
มันเป็นทางเข้าหมู่บ้านที่มันบอกว่ามันรู้สึกแปลกจัง
อืม
ข้างทางไม่มีบ้านคนไม่มีศาลาพักจอดรถอะไรเงี้ยมันก็คุยกันในรถแบบเออมันคงเป็นหมู่บ้านที่มันไม่เจริญมั้งไม่มีรถประจำทางไม่มีอะไรคงไม่มีอะไรจอดบอกเนี่ยเฮ้ยแต่เนี่ยเห็นรถคันหน้าวิ่งอยู่มีไฟเนี่ยเห็นไฟแดงๆท้ายเนี่ยสองดวง
ครับครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
มันก็น่าจะใช่แหละก็ขับตามไปก็มองขับตามไปเรื่อยก็ระหว่างนี้ก็คุยกันเฮ้ยมันน่ากลัวนะอ้นบอกเฮ้ยมึงขับดีๆมองทางดีมองไฟมองถนนเห็นอะไรอย่าทักนะ
อืม ครับ อื ม ครับ
ขับมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าอ้นเนี่ยเงียบไป
อืม
บอกเฮ้ยอ้นหลับเหรอ
อืม
เอ้ยยังไม่ถึงบ้านเพื่อนเลยเนี่ยอีกไม่อีกไม่นานแล้วเนี่ยน่าจะถึงแล้วแหละมันขับมันบอกว่าขับเข้ามาไม่ลึก
อืม ครับ
อ้นมันก็ยังเงียบอยู่
อืม
ถามอ้นเป็นไรบอกกูยังไม่หลับ
อืม
แล้วมึงเป็นไรอ่ะกูเห็นคนเดินตามหลังรถมา
อืม
เฮ้ยโอนมึงอย่าพูดเล่นนะมึงบอกไม่ทักไง
อืมครับ
บอกเฮ้ยกูเห็นจริง
เออ
เห็นเป็นลุงแก่ๆคนนึง
เออ
เห็นแบบคือบอกว่าเฮ้ยมึงเดินตามรถมึงรู้ได้ไงเขาเดินตามรถ
เออ
ก็ตอนเข้าซอยมา
ครับ
กูเห็นเขายืนอยู่ข้างซอย
อืม
พอขับมาสักพักหนึ่ง
ครับ
กูก็เห็นเขาเดินตามหลังมา
อืม
ตอนเนี้ยที่มึงทักกูอะ
อืม
กูเห็นเขาสามครั้งแล้ว
หือ เห็น สาม ครั้งแล้ว ตั้งแต่ตรงหน้าปากซอย
ปากซอยอืม
จนมาถึงในซอย
ในซอย
อืม
บอกว่าแล้วมึงเห็นไงก็กูเห็นเขาอยู่ฝั่งขวาบ้าน
ครับ อืม
แล้วเมื่อกี้ที่มึงทักกูอะเขาอยู่ฝั่งซ้าย
อืม
แล้วเขาลักษณะเป็นไงวะ
อืม
กูเห็นไม่ชัดแต่เห็นเป็นลุงแก่ๆคนนึงเข่าขาวๆพักนึงก็ขับเข้ามาบอกเอ้ยทำไมมันไม่ถึงบ้านเพื่อนสักทีวะ
อืม ครับ อืม
จนแบบขับมาปรากฏว่ามองไปทางด้านขวา
ครับ อืม
ไอ้ชัยเนี่ยมันมองเห็น
ครับ
เป็นศาลเป็นเหมือนศาลปูนแบบมืดๆอะพี่ป๋องมองเห็นเป็นแบบข้างในเป็นศาลบอกเฮ้ยงั้นเอางี้เราเพื่อความสบายใจ
อืม อืม ๆ อืม
เรายกมือไหว้ดีกว่า
อา ก็ดี
อ่ะก็ทุกคนก็จอดรถแล้วก็หันไปยกมือไหว้
อืม
จังหวะที่หันกลับมาก็มาขับรถออกไป
ครับ
ไอ้ชายมาบอกเฮ้ยลุง
อืม
ใช่ลุงคนนี้บอกว่าไอ้อ้น
ครับ
อ้นเงยหน้าขึ้นมาเฮ้ยใช่ว่ะ
อืม
ภาพที่ข้างหน้ารถคือชัยแล้วก็ไอ้ตัวไอ้ไอ้พัดหรือไอ้นัทเนี่ยมันเห็นเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือเป็นลุงแก่ๆขาวขาวๆ
อืม
ใส่ชุดสีขาว
ครับ
แล้วยืนยื่นแขนเหมือนโบกให้จอด
อืมอือ ๆ ๆ
คนนี้ก็บอกเฮ้ยว่าว่าผีว่ะ
อืม
เฮ้ยงั้นรีบไปเหอะรีบตามเพื่อนไป
ครับ
เนี่ยเนี่ยรีบตามไปให้ทันรถคันหน้าเลย
เออ
กดว่าก็ขับไปจังหวะนี้บอกเฮ้ยลองโทรหาโทรหาเพื่อนดีกว่าว่ามันยังไงไอ้ชัยมันก็เลยคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา
ๆอืม ครับ อืม
จังหวะนี้มันคว้าโทรศัพท์แบบพยายามจะกดเฮ้ยสัญญาณไม่มีสัญญาณไม่มีปุ้ง
ครับ อืม โชะ ชน
ชน
ชนอะไร?
กดมันก็เงยหน้าขึ้นมา
เออ
ไอ้ชัยเนี่ยเงยหน้าขึ้นมา
ครับ
แล้วมันก็เงียบมันก็ก้มหน้าไอ้บ้านมาเฮ้ยชัยชนอะไรวะ
อืม อืม
กูขับชนรถว่ะ
หือ ชน ชนรถคันหน้า
ชนรถคันหน้า
ที่ขับตามมา เออ
อ่ะ มันก็แบบเฮ้ยกูขับชนรถว่ะ
อืม
เชี่ยมึงรถมีประกันไหมเนี่ย
อืม
มีรถกูมีแต่กูไม่ลงไปดูนะ
อืม
ไอ้ไอ้พัดนี่มันถามทำไมมึงไม่ลงไปดูวะ
เออ ๆ
กูไม่กล้ากูกลัว
อืม ครับ
บอกมึงกลัวอะไรเล่าโอ้ยขับไปรถชนรถชาวบ้านเขาเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
มันคงเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
ครับ
ไอ้ตัวไอ้นัทไอ้พัดหรือไอ้นัทเนี่ยมันก็ได้เดินลงไป
อืม ครับ
เพื่อที่จะดูปรากฏว่ามันก็ลงรถไปปุ๊บเดินไปปุ๊บ
อืม
สักพักมันวิ่งกลับมา
อืม
แล้วกลับมานั่งในรถ
อืม
ปิดประตูปั้ง กูก็กลัวเหมือนกันว่ะ
อืม
จังหวะเนี้ยไอ้โอนที่นั่งข้างหลัง
ครับ
เหมือนจะมีสติที่สุด
อืม
มันก็เลยถามว่ามึงกลัวอะไรวะ
อืม
มึงสองคนกลัวอะไรกันวะ
อืม
ไอเนี่ยมันก็เลยบอกไอ้ชัยว่าไอ้ไอ้พัดเนี่ยมันนั่งไอ้พัดไอ้นัทเนี่ยบอกไอ้ชัยว่า
อืม
มึงเห็นมันกูใช่ป่ะตอนที่มึงชนอ่ะ
อืม ครับ
ใช่กูเห็นมันมึง
อืม
ไอ้โอนก็ถามมึงเห็นอะไรกูเห็นรถ
อืม
แต่รถที่กูชนอ่ะ
ครับ
แม่งไม่ใช่เหล็กว่ะ
อือ หือ ไม่ใช่เหล็กแล้วเป็นอะไรอะ
บอกเออกูก็ว่าอย่างนั้น
เออ
ไอเนี่ยที่มันลงไปมันเลยกลับมาแล้วมันก็บอกว่าตอนที่กูวิ่งลงไปดูอะ
ครับ อืม
รถที่มึงชนอะ
ครับ
แม่งเป็นกระดาษ
หือ เป็นรถกระดาษ
เป็นรถกระดาษ
รถ รถ รถกงเต๊กอะ
เอออารมณ์รถกูต้องมาบอก
เออ เออ
กูเห็นรถกระดาษว่ะ
ครับ
แล้วตอนที่กูยืนมองอยู่อะ
อืม
ประตูรถแม่งเปิดตรงคนขับ
อืม
มันเป็นตุ๊กตากระดาษ
อืม
ลงมาจากรถ
เฮ้ย
ว้าว
ขนลุกตรงนี้เออขนลุกตรงนี้
ประโยคเนี้ยผมขนลุกผมแบบว่า เฮ้ย
อืม
แล้ว
ครับ
แล้วยังไงอะ
เออ
ระหว่างที่มันคุยอยู่เนี่ยมีเสียงอึ้งมันสามคนก็เลยเงยหน้าไป
เออ
ภาพที่มันเห็นคือตุ๊กตากระดาษ
เออ
ยืนอยู่ฝากระโปรงหน้ารถ
<chuckles> เออ เออ
มันก็แบบตะลึงอะ
ครับ
หลังจากนั้นก็มีเสียง
เสียงอะไร อย่าเคาะสิ เออ
เป็นมือคนพี่ป๋อง
อาครับ
มาเกาะที่กระจกรอบรถ
อืม
แล้วก็แปะหน้า
ครับ
แล้วหน้าทุกคนคือลักษณะเป็นขาวๆซีดๆเหมือนกันหมด
อื ม ครับ
จังหวะนี้สามคนคืออ้นบอกเฮ้ยสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์
อืม
กลัวแล้วว่าสวดมนต์ก็สวดสวดสวดเสร็จสวดบทอะไรไม่รู้แหละมันก็มั่วอีลูกมั่วตัวเหลงอยู่ในรถเนี่ย
ครับ อืม อืม
จนมีเสียงตะโกนดังมาจากไหนก็ไม่รู้ก้องอยู่ในรถว่า
ครับ อืม
ไป
อืม
กลับไปเข้าที่
อืม
ที่ใครที่มัน
อืม
กลับไปอยู่ที่ของตัวเอง
ครับ
สามคนก็เลยเงยหน้าขึ้นมา
อืม
ปรากฏว่าทุกอย่างเนี่ยหายไปหมดเลย
หือ เดี๋ยวนะ คำว่าหายคือ รถ รถกงเต๊ก รถกระดาษก็หาย
ทุกอย่างหายหมดเลย อ่ะ
เออ
มันก็เลยเริ่ม
ครับ
มองสังเกตข้างๆสิ่งที่มันมองเห็นข้างๆนะพี่ป๋องรอบตัวมันคือสุสาน
อืม ครับ อ อ้าว
คือสุสาน
อืม
ลายทางไปหมดเลยอะ
ครับ
พอไล่ๆมองตรงปลายไฟรถที่เห็น
อืม
เห็นลุงแก่ๆที่เห็นตรงข้างหน้า
อา ที่ว่ามีเคราอืม
ใช่ แล้วก็เป็นเสียงดังก้องเข้ามาในรถว่า
ครับ
ถอย
อืม
กลับไปที่ศาล
ให้ถอยกลับไปที่ศาลอืม
ใช่ แล้วก็ลุงคนนั้นก็เหมือนแบบค่อยๆถอยหายไปในเงามืดไอ้สามคนนี้ตั้งสติได้ก็เลยแบบ
เออ ครับ อืม
มองข้างทางแล้วแบบ
ครับ
พอมันเป็นสุสานมันก็ไม่มีที่กลับรถ
อืมๆครับ
มันก็ค่อยๆถอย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 กลับไปจนถึงหน้าศาล
อืม
มันก็บอกเฮ้ยตรงนี้แหละมันยังมีไฟอยู่หน่อย
อืม
มันก็เลยเพ่งแล้วสังเกตไปที่หน้าศาล
ครับ อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเห็นน่ะ
ครับ
คือลุงคนนั้นน่ะ
อืม
ยืนอยู่หน้าศาล
อืม
แล้วก็ยิ้ม
อืม
แล้วก็แล้วก็ชี้
ครับ เหมือนชี้ให้ออกไป
ใช่ชี้ให้ออกไป
ไปทางนี้อืม
แล้วแกเนี่ยก็เลยเดิน
ครับ
หันหลัง
อืม
เดินทะลุประตูศาลเข้าไปเลย
เหรอ?
ไอ้พวกเนี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ย
อืม
มันเฮ้ยมันอะไรกันวะ
เออ
มันก็เลยถอยรถเพื่อที่จะกลับรถ
ครับ อืม
จังหวะที่มันถอยเนี่ยพี่บอก
ครับ
เหมือนแสงไฟมันก็ส่อง
อ
สว่างขึ้นื
ม
จากที่แบบว่าตอนเข้ามามันดูแบบต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เห็นป้ายข้างบน
อืม
เขียนไว้ว่า
เออ
สุสานมูลนิธิตึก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 
โอ้ โฮ เออ
จังหวะพอถอยรถปุ๊บไอ้พวกนี้ก็แบบว่าโอ้โหไอ้ชายเนี้ยขับรถออกมาเลย
ครับ เออ
ไอ้คนบอกไม่ต้องโทรหรอกกูโทรเอง
ครับ
คว้าโทรศัพท์มาโทรหาเพื่อน
อืม
เพื่อนบอกเฮ้ยอยู่ไหนทำไมยังไม่ถึงสักทีรอนานแล้วนะ
เออเออ
บอกก็เนี่ยกูเข้าซอยที่สามที่มึงบอกไง
ครับ
เนี่ยมันเป็นซอยเนี้ย
อืม
มึงเข้าซอยซอยไหนวะ
อืม
ก็ซอยที่เป็นทางปูนเนี่ยเข้ามาเนี่ยบอกกูเจอสุสานเจอผีหลอกอะไรเงี้ยบอก
ครับ ครับ อืม
มึงเข้าผิดซอยวะ
อ้าว
คือซอยที่สามเนี่ยกูหมายถึงว่าซอยที่สามที่มันมีบ้านคนอยู่
ครับ ซอยที่ สาม ที่มีบ้านคนอยู่ แสดงว่าซอยนี้ถ้าถามว่านับจริง ๆ คือซอยที่ สาม
ใช่
อา แต่เป็นซอยที่ไม่มีบ้านคน ซึ่งไม่นับ
ใช่ ซึ่งเพื่อนมันเนี่ยบอกว่าซอยที่สามเนี่ย
เออ
เข้าใจว่าไอ้สามคนเนี้ยมันน่าจะเห็นว่าซอยเนี้ยมันเป็นสุสาน
อ๋อ คือ คือเห็นเป็นสุสานเป็นป้ายงั้น ก็ไม่น่านับเป็นซอยถูกไหม?
ใช่เพราะว่าพอออกมาปากซอยปุ๊บมันก็จะมีป้ายตั้งไว้ขึ้นมาเห็นว่าสุสาน
เออ เออ ครับ อืม
ซึ่งไอ้สามคนเนี้ยมันก็ไม่ได้สนใจป้ายเพราะว่าพอมาถึงปากซอยปุ๊บมันมองเห็นรถ
อืม อา
มันก็เลยเลี้ยวเข้ามา
คือถ้าไม่เห็นรถก็คงไม่เลี้ยวแต่นี่คือเห็นไฟท้ายรถก็เลย
ก็คงไม่เลี้ยว ใช่
อา คงใช่ซอยที่ สาม แหละ ก็เลยเลี้ยวไปเลย
ใช่
โอ้โฮ ขนลุกตรงนี้
ก็ออกมาก็เลยแล้วก็ขับรถคือตามทางเพื่อนเราก็ไป
อืม ครับ อืม
กดว่าเช้ามาก็คือ
ครับ
มารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลุงแก่ๆที่โบกตอนนั้นน่ะ
อืมคือ
น่าจะเป็นแปะกง
คือ
แปะกงคือเจ้าเขาเรียกอะไรวะเจ้าปะเจ้าป่าช้า
คนที่ เจ้าที่ อา ๆ
ที่ดูแลป่าช้าตรงนั้น
อืม
เพราะว่าที่ที่เห็นตั้งแต่แรกเนี่ยเหมือนแกน่าจะมาห้ามตั้งแต่ปากซอย
ครับ แล้วไม่ได้สนใจ
แล้วไม่ได้สนใจแล้วแกก็มาโบก
แล้วก็ยังเลี้ยวตามเข้าไปอีก
ใช่
อ๋อ
ประมาณนี้
คือแสดงว่าการปรากฏตัวของแกถ้ามีจริงเนี่ย แสดงว่าปรากฏตัวเพื่อจะบอกให้
ครับ
ให้ออกมา
ใช่
คือออก คือ คือ คือออกมาดีหรือว่ามาหลอก หลอกดี แต่ว่าน้อง
ครับ
ๆ อาจจะไม่รู้กัน
ใช่
โอ้
คือเหมือนขับหนีอ่ะหนีมา
เออ
โบกให้หยุดก็ไม่หยุด
เออ
จนสุดท้ายแกก็เลยเหมือนมาห้ามดวงวิญญาณที่อยู่ในสุสานนั้นน่ะ
ครับ อืม ครับ
อย่าให้มายุ่ง
อื มโอ้โฮ
ไอ้สามคนนี้ก็เลยไปถึงบ้านเพื่อนโดยสวัสดิภาพ
โอ้โฮ
เช้าวันนั้นก็เลยไม่ได้เที่ยวกัน
ครับ อืม
เป็นทริปที่บอกว่า
ครับ
สองวันนั้นอะทำบุญอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
โหนี่คือผมผมไม่ได้เข้าข้างน้องนะแต่ผมอยากจะบอกมันเป็นมันเป็นประสบการณ์เป็นเรื่องเล่าที่แปลกผมใช้คำนี้กัน
ครับ
คือแปลกตรงไหนฮะแปลกตรงที่ว่าการปรากฏตัวของของสิ่งลี้ลับแบบนี้เนี่ยคือมาในรูปแบบของรถคุณผู้ฟังแต่ว่าไม่ใช่เป็นรถทั่วไปนะแต่ว่าเป็นรถที่เอาไว้ใช้ในงานกงเต็ก
ครับ
งานที่เอาไว้แบบว่าเป็นรถกระดาษนึกออกใช่ไหมฮะที่เราจะเผาให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปที่ล่วงลับไปแล้วอ่ะนะครับไปชนรถแบบนั้นอ่ะเออแล้วสิ่งที่ที่มาปรากฏตัวเองก็คือเป็นเหมือนกับคนที่ดูแลสุสานน่ะเหมือนกับคอยมาเตือนคอยมาบอกแต่เราไม่ได้สนใจอ่ะนะครับแล้วก็โอ้โหน่ากลัว
จ้ะ ครับ